ตัวจริงเสียงจริงของทีมงานขวัญใจโพหักเรือ30 ฝีพายของเขาครับ
ครับเขาดังอยู่แล้วประเภทนี้ เก่าเก่งเหมือนกันเลยละ
พี่น้องที่อยู่ในบริเวณตรงนี้ครับ ส่งเสียงไปถึงทางบ้านติดตามชมได้ ทางสถานีโทรทัศน์ระบบ HD ความคมชัดสูง
ออกมาแล้วจ้า
ออกมาแล้วเที่ยวนี้มาดูกันสิว่าเป็นคู่ชิงชนะเลิศในประเภทก2ฟัดกันเนื้อเนื้อเถือกันถึงเลือดเชือดกันถึงมือนะวะเที่ยวนี้มาดูกันสิว่าหมื่นไหววรนาถหนอหวานนครสวรรค์เจอกับเหลือดีบวก2พลังใจในนามของขวัญใจโพหักกับคนสวยเมืองเพชรอีสาวใจเด็ดจากเพชรบุรีต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดละเว้ยเอาละเว้ยน้ำลายเหนียวหนืดติดคอน้ำลายเหนียวหนืดติดคอล่องน้ำน้ำเงินดูเหมือนว่าจะมีแรงดีเพราะว่า2พลังบวกเจอกับเจ้าหมื่นไหววรนาถจะเสียท่าเสียทีหรือไม่มี
ไม่รู้ว่าจะเสียท่าเสียทีได้หรือไม่ล่องน้ำน้ำเหมือนเป็นบอกว่าขวัญใจโบหักแต่ว่าคนสวยเมืองเพชรตีเจอใส่กันเรือนครสวรรค์ไว้นครสวรรค์หนอหวอบอกว่าจะหมื่นไหวหัวละหน้าต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างอัดเริ่มจะนำมาเล็กน้อยคนสวยหนุ่มโบหักบอกว่าอาจจะนำมาเล็กน้อยแล้วจ้า
ว่าแล้วดูดิว่าไอ้หนุ่มหน้ามนคนเมืองมังกรนครสวรรค์หมื่นไหววรนาถล่องน้ำแดงฝั่งอันนี้เริ่มจะฉีกหนีเริ่มจะฉีกหนีขวัญใจโพหักแล้วดูดิว่าขวัญใจโพหักล่องน้ำน้ำเงินฝั่งอันโน้นดูดิว่าขวัญใจโพหักคนสวยเมืองเพชรไล่ตามตะคุบอยู่ไล่ตามตะคุบเข้า
เส้นชัย
ชิงชนะเลิศก2ครับ นะ30ที่พายก2ชิงชนะ
ออก มาแล้วจ้า
ใจพ่อหักเดินทางมาจากจังหวัด ราชบุรีเมืองโอ่งเอาละเว้ยเมืองโอ่งมังกรวัดขนอมหนังใหญ่มาเจอกับหมื่นไวยวรนาสิทธิ์หลวงพ่อจะอุ้มหรือว่าพระราชมงคลวชิรสารอยู่ในร่องน้ำน้ำเงินเป็นการพายชิงชนะเลิศชิงชนะเลิศแล้วเที่ยวนี้เป็นเที่ยวกับสายน้ำเสียด้วยเที่ยวกับสายน้ำเที่ยวแรกนั้นหมื่นไวยวรนาถหมื่นไวยวรนาถเอาไว้แล้วหนึ่งเที่ยวหมื่นไวนำมาแล้วหนึ่งเที่ยวถ้าเป็นมวยก็ได้เป็นต่อถ้าเป็นมวยก็บอกว่านายกสมนึกไว้ค่ายจิตเมืองนนท์ถ้าเป็นมวยก็เป็นต่อและพี่น้อง
ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือไม่จะมีเที่ยวสามหรือเปล่าเพราะว่าหนุ่มโบหักว่าเที่ยวนี้จะทำได้ไม่ฝันใจไว้ฝันใจบอกว่าต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างบี้ต่างคนต่างตีแต่ว่าเรือนครสวรรค์ท่าเดียวท่าเดียวบอกว่าท่าเดียวลอยหน้าลอยตาลอยหน้าลอยตาจะหนีได้หรือไม่ได้
ว่าแล้ว150 เมตรสุดท้ายดูที่ว่าร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินเหลือดังเรือดีจากเมืองมังกรนครสวรรค์จะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่ไหนเมื่อร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงขวัญใจโพหักคนสวยเมืองเพชรใส่เกียร์สี่ไล่กอดคออยู่ไล่กอดคอดูที่ว่ากอดได้กอดได้จะแซงได้ไม่ได้ไหนเมื่อหมื่นไหววรนาถร่องน้ำน้ำเงินจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่ไหนเมื่อร่องน้ำแดงคนสวยดูที่ว่าขวัญใจโพหักคนสวยเมืองเพชรกระโดดกันเข้า
เป็น อ่ะ
โอ้โห ลิเกมา
โอ้ยโอ้ยดาวร้ายมันปวดสะดือ
นี่คือดูเดือด เลือดพาน สนุกสนาน จริงนี
โอ่้ยสนุกสนานจริงนี่
คู่เดือดเขามาในเที่ยวนี้
คู่ดูเดือด
และเห็นไหมน้องพี่ทั้งหลาย
ล้อกรไหลเขาเรียกกร
เอา
ใครจะเข้า
ไหล
ก่อนกัน
กรไหล
แหมมันพายกันมันน่าดู
ทายมัน
ต่างคนต่างฟัด เห็นมาแล้วท่านผู้ดู ก็อยากจะรู้ใช่ไหม
เนี่ยเขาเรียกกรไหล
จะเป็นน้ำเงิน ใช่ผมจะแกล้ง
เอ๊ะ
หรือจะเป็นฝ่ายแดงเหล่านี้
ไม่รู้น้ำเงินหรือแดง
ใครจะชนะ เที่ยวนี้
ต้องรอกรรมการ
ช่วยดูให้ดีได้ไหม หลายเที่ยวแล้วนะ
เออ
ยังกออยู่ แต่ก็ยังไม่รู้เลยนี่ แต่ดูแล้วครับ ในเที่ยวนี้ พอที่จะรู้ดีใช่ใด
จะบอกแล้วครับจะบอกผลแล้ว
แดงพายแรง แต่มันพายจนเพลิน
ยกให้
เลยต้องยกให้น้ำเงิน
น้ำเงินเขาไ
เข้าไ
ผล
ป
ป
การตัดสินครับร่องน้ำน้ำเงินเป็นเรือชนะครับร่องน้ำน้ำเงินหมื่นวัยอุรานาเป็นเรือชนะและผู้จัดการทั้งคู่ครับไปรับคู่ดุเดือดที่ท่านนายกเลยครับ ไปเลยครับ
ครับ